คือลูกนี้มันก็คือจุดเปลี่ยนของเกมเลยแหละนะครับแล้วก็ทำให้โดนสายแซะสายแช่งเนี่ยแซวอีกเหมือนเดิมตามระเบียบนะสำหรับบุรีรัมย์นะครับเมวินลอเรนเซนนะครับแฮตทริกเลยนะฮะอยู่ บี จี เล็กหนึ่งเนี่ยยิงไปสองลูกนะครับบังเอิญโลกกลมพรหมลิขิตจริงๆอะคุณผู้ชม วีคนี้นะครับเปาวรินทร์สัสดีถูกจับสลากได้เป่าเมืองทองอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูเบื้องหลังเกมไทยลีกกันก่อนนะฮะก็เป็นนัดที่เลื่อนมาเตะเร็วนั่นเองนะครับปรากฏว่าประจวบนะครับแพ้คาบ้านให้กับบุรีรัมย์ไปหนึ่งประตูต่อสองนะฮะ เป็นเกมที่ต้องบอกเลยเลยว่ามันใช้ได้เลยนะในเกมนี้นะผมว่าอย่างนั้นเลยนะครับผมว่าหลายคนเนี่ยเปลี่ยนช่องจาก เอฟ เอ Cup นะครับมาดูคู่นี้แน่นอนเพราะว่ามันออกรถออกชาติมากเลยแล้วแล้วก็ยิ่งเกมนี้เนี่ยทางประจวบนำไปก่อนด้วยทำให้บุรีรัมย์เองก็อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงในการไม่ได้แต้มในเกมนี้นะครับทำให้เรตติ้งมันก็พุ่งขึ้นมานั่นเองนะครับเอาจริงๆเนี่ยรูปเกมบุรีรัมย์เนี่ยเหนือกว่าเยอะเลยนะครับแบบวันเวเลยนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะครับหลังจากที่เสียประตูไปก่อนนะเพียงแค่ว่าประจวบของโค้ชเตี้ยเนี่ยในปีนี้เขาเล่นในบ้านดีมากนะครับแข็งแกร่งมากก็ยังไม่แพ้ใครมาตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม นู่นเลยนะครับนะฮะซึ่งเกมสุดท้ายที่แพ้ในบ้านก็คือแพ้กับบุรีรัมย์นี่แหละครับนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นเกมรับเหนียวมากแล้วก็ทำให้เกมนี้มันออกมาตึงๆมากเลยนั่นเองนะฮะซึ่งเกมนี้มันมีจังหวะปัญหาอยู่สองครั้งนะครับโดย วี อาร์ มาช่วยเป็นจุดเปลี่ยนในเกมนี้เลยนะครับจังหวะแรกเนี่ยคือลูกจุดโทษของบุรีรัมย์นะครับเป็นประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง นั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นประตูชัยด้วย ซึ่งก็เป็นจังหวะที่เชกินี่เนี่ยไปเตะใส่บัวเกียนะครับซึ่งผู้ตัดสินเนี่ย ไปเช็ค วี อาร์ นะครับบอกว่าเชกินี่เนี่ยเตะไปโดนจริงนะครับซึ่งไม่โดนบอลเลยในจังหวะนี้นะครับแต่แฟนๆก็มองได้แตกต่างนะครับบอกว่าเฉียวบ้างโดนไม่เต็มบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือลูกนี้มันก็คือจุดเปลี่ยนของเกมเลยแหละนะครับแล้วก็ทำให้โดนสายแซะสายแช่งเนี่ยแซวอีกเหมือนเดิมตามระเบียบนะสำหรับบุรีรัมย์นะครับได้จุดโทษเมื่อไหร่ก็โดนแซะเหมือนเดิมนะครับว่าชนะด้วยจุดโทษอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับแต่ในมุมมองผมนะลูกนี้ควรได้จุดโทษแน่นอนนะครับเพราะว่าเชกินี่เองเนี่ยหวดไม่โดนบอลเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นต่างได้นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับแล้วก็ให้เหตุผลมาด้วยนะว่าไม่จุดโทษอย่างไรอะไรยังไงนะฮะลูกนี้ในมุมมองผมก็เป็นจุดโทษแน่นอนนะครับแต่ก็เอาแหละนะครับนั่นคือประเด็นแรกนะครับแล้วก็มีจังหวะปัญหานะครับอีกลูกหนึ่งก็คือลูกตีเสมอของประจวบในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับซึ่งมันเป็นข้อถกเถียงกันนะครับว่าพันธมิตรประพันธ์เนี่ยล้ำหรือไม่ล้ำก็แล้วก็มีจังหวะช็อตขโมยซีนนิดนึงของโค้ชเตี้ยนะครับเป็นจังหวะฮามากนะครับกล้องจับไปที่โค้ชเตี้ยนะครับเหมือนว่าประชดประชันอะไรสักอย่างนะครับว่าลูกนี้นะผู้ตัดสินน่าจะให้ไม่ได้ประตูแน่นอนนะครับนะฮะเลยดีใจเองไปก่อนปั่นๆอะไรอย่างเงี้ยเต้นอะไรของเขาก็ไม่รู้นะโค้ชเตี้ยนะฮะ แต่ว่าก็เป็นคอนเทนต์ได้อยู่นะครับทำให้ก็เอามาฮาๆได้นะครับในเกมที่มันเครียดอยู่นะฮะสุดท้ายนะครับก็ไม่ได้ประตูจริงนะนะครับเพราะว่าพันธมิตรเองเนี่ยล้ำหน้าชนิดที่ว่าเป็นเซนติเมตรเลยก็ว่าได้นะครับนะฮะก็ยังดีนะฮะที่มีตีเส้นสมมุตินะครับไม่งั้นเนี่ยดราม่ายาวแน่นอนแต่ว่าเหลี่ยมเนี้ยมันก็ดูยากนิดนึงนะว่ามันล้ำแบบไม่ได้เยอะมากนะครับนิดเดียวนั้นเองนะคุณผู้ชมนะครับ สุดท้ายนะครับบุรีรัมย์ก็สยบสถิติไม่แพ้ใครในบ้านของประจวบลงได้นะซ้ำรอยเดิมนะครับ เหมือนกับปี สองพันยี่สิบสาม ที่ก็มาชนะในสกอร์เดียวกันสองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งทำให้ตารางคะแนนก็บุรีรัมย์ทิ้งห่างแบงคอกไปสิบเอ็ดแต้มแล้วนะครับแข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะครับก็นำยาวๆนะครับสำหรับบุรีรัมย์นะฮะ งานนี้ก็ตามยากนิดนึงนะครับแล้วก็โหในวันที่อาจจะเล่นไม่ดีมากนักแต่สุดท้ายพวกเขาก็ได้สามคะแนนกลับออกมาในเกมที่ยากด้วยนั่นเองนะครับอย่าง ในการที่บุกไปชนะประจวบได้นะครับอ่ะนั่นคือเบื้องหลังของไทยลีกนะครับอ่ะแวะกลับไปที่ เอฟ เอ คัพกันหน่อยนะครับนะฮะโดนคู่บุรีรัมย์แย่งซีนไปเยอะเลยนะครับเป็นรอบสามสิบสองทีมนะฮะ ก็ทีมใหญ่นะครับไม่พลาดเลยนะฮะทั้งเมืองทอง บี จี แบงคอกนะครับตีตั๋วเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายกันได้หมดนะครับซึ่งเมืองทองนี่ดุมากนะครับบุกไปยำนครปฐมนะฮะสี่ประตูต่อศูนย์นะครับเกมนี้ เมวินลอเรนเซนนะครับแฮตทริกเลยนะฮะอยู่ บี จี เลกหนึ่งเนี่ยยิงไปสองลูกนะครับ มาอยู่กับเมืองทองแป๊บเดียวนะครับคุณผู้ชมนะฮะกดแฮตทริกเลยนะครับ นี่มันทีมนักปั้นมือทองชัดๆนะครับนะฮะ บี จี ส่งนักเตะมาทีไรเนี่ยก็เรียกว่าราคาขึ้นตลอดนะครับมาให้เมืองทองใช้งานนะครับก็ตั้งแต่เจริญศักดิ์แล้วนะครับมาเที่ยวนี้เป็นลอเรนเซนนะครับที่จัดการแฮตทริกในเกมนี้พาทีมเข้ารอบไปนะครับเป็นไงล่ะแฟนเมืองทองนะครับลืมชื่อของกุสตาฟสันไปหรือยังนะครับมีเมวินมาแทนนี่น่าจะลืมได้อยู่นะจัดหนักจัดเต็มให้ในเกมนี้นะครับ ส่วน บี จี นะครับก็เริ่มติดเครื่องแล้วนะครับบุกถล่มลพบุรีซิตี้นะครับทีมจากไทยลีกสามไปสามประตูต่อศูนย์นะครับสามนัดหลังยิงไม่ต่ำกว่าสามเม็ดเลยนะฮะสำหรับ บี จี นะโหดแท้นะครับตอนนี้นะฮะแล้วก็แบงคอกนะครับแชมป์เก่านะครับก็สบายๆนะครับกดหนองบัวไปสามประตูต่อศูนย์นะครับนะฮะก็ตีตั๋วเข้ารอบได้ทั้งหมดเลยนะครับทีม big name ทั้งหลายนะฮะดูทรงแล้วนะฮะรอบสิบหกทีมรอบหน้าเนี่ยอาจจะมีทีมใหญ่ตัดกันเองก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็รอดูนะครับจับสลากน่าจะ week หน้านะฮะรอติดตามแล้วกันสำหรับ เอฟ เอ ครับรอบสิบหกทีมนะฮะ อ่ะไปต่อกันที่อีกประเด็นนึงครับประเด็นแถมนิดนึงนะฮะเป็นเรื่องของผู้ตัดสินกันหน่อยนะครับ ใครจำก็ได้นะครับเมื่อ week ที่แล้วนะมันมันมีเคสที่เป็นข้อถกเถียงกันนะครับก็คือเปาวรินทร์สัสดีนั่นเองนะฮะ ที่มีประเด็นโดนโทษแบนจากเกมบุรีรัมย์กับเมืองทองนะครับแล้วก็โดนแบนไปสองสัปดาห์นะครับจากการที่ไปแจกสองใบเหลืองนะครับและเกมนั้นเนี่ยทำให้เมืองทองฝังใจมากนะฮะเพราะว่า เป็นจุดเปลี่ยนของเกมแล้วก็ทำให้แพ้กลับออกมานั่นเองนะครับปรากฏว่าเปาวรินทร์ได้พ้นโทษแบน comeback กลับมาเป่าแล้วก็จับสลาก ได้ลงเป่าเมืองทองกับหนองบัวอีกซะอย่างนั้นเลยนะครับ โอ้ทีมผู้บริหารของเมืองทองนี่ขอทำเรื่องเปลี่ยนผู้ตัดสินนะครับปรากฏว่าทำไม่ได้นะครับเพราะว่ากฎเนี่ยมันไม่ให้เปลี่ยนนะครับ ซึ่งก็อย่างที่รู้กันนะครับนโยบายของมาดามแป้งก็คือจับสลากผู้ตัดสินทุกสัปดาห์นะครับนะฮะเป็นนโยบายแนวทางเดียวกับสมัยบังยีเป็นนายกนั่นเองนะฮะแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับบังเอิญโลกกลมพรหมลิขิตจริงๆนะคุณผู้ชม วีคนี้นะครับเป่าวรินทร์สัสดีถูกจับสลากได้เป่าเมืองทองอีกแล้วนะครับ <laughs> ในเกมบุกไปเยือนสุโขทัยอะไรมันจะช่างบุพเพสันนิวาสขนาดนี้นะครับโคตรฮาเลยนะฮะ แฟนๆเนี่ยเข้ามาแซวกันใหญ่นะครับในคอมเมนต์เพจไทยลีก Official นะครับ บอกว่าคงเป็นบุพเพสันนิวาสหรือเปล่านะครับคอมเมนต์ก็บอกไปว่าโบราณบอกว่าเกลียดอะไรก็ได้แบบนั้นนะครับอีกเมนต์ก็บอกว่าฟ้าเขาได้ลิขิตไว้แล้ว <laughs> โอ้โห อะไรกันเนี่ยนะครับอาจะจัดเลยนะครับคู่แล้วคงไม่แคล้วกันนะครับผมขอใช้คำนี้แล้วกัน <laughs> นะอุตส่าห์ไม่อยากจะเจอกันอีกปรากฏว่าจับสลากก็ยังมาลงเอยเป่ากันอีกนะฮะสำหรับวรินทร์กับเมืองทองนั่นเองครับแฟนๆเมืองทองบอกทำใจรอเลยนะครับโดนแบบนี้มันเถียงไม่ออกจริงๆนะครับขนาดจับสลากนี่ยังบังเอิญบังเอิญนะครับมาลงทำหน้าที่ในเกมนี้อีกนะฮะ <laughs> โอ้โหอะไรกันนี่นะครับอ่ะก็นั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ